โอ้ยไหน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 โอ้เจอแล้วครับทันได้แล้วแม็คโคร1คัน ไปตามหารถกันต่อครับ
Let's go!
ไปแล้วครับหน่วยของเราวิ่งหนีตุ๊กแกแล้วครับเฮ้ย
แม่เฮ้ยหายไปแล้ว
โอ้จริงด้วยหายไปแล้ว
เฮ้ยแม่ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามนะครับ
โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องธันธันกับพี่กวินจะมาตามหารถ แม็คโครกับรถต่างๆของเรานะคะว่ามันไปอยู่ตรงไหน พร้อมยังทุกคน ไปตามหารถกันเลยหน่วยตามหารถไปแล้วครับ นู่นนู่นนู่นแม่เห็นอยู่บนนู่นเลยทันนู่นนู่น โอ้ยไหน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 โอ้เจอแล้วครับ โอ้ทันได้แล้วแม็คโคร1คัน โอ้โห คันใหญ่ของเรานี่เองนั่นขี่ไปตามหาเลยครับ ขี่ไปตามหาเลยนู่นพี่กวินได้อีกคันแล้ว นะคะนู่น ได้2คันแล้วครับรถของเรา เราเจอ2คันแรกแล้วนะครับไปต่อกันเลยครับไปตามหาอีกครับไปเลย
Let's go!
โอ้เหมือนกับว่าพี่กวินจะเห็นรถแล้วครับเจอแล้วครับ เอ้ยโอ้ทันทันก็เจอเหมือนกันเอาไปรวบรวมเลย เอาไปรวมกันไว้เลย โอ้4คันแล้วค่ะ โอ้โหนี่พี่กวินเจอแบบว่าไซส์ใหญ่กับไซส์มินิเลยนะโอ้ยทันทัน <laughs> ทันทันก็เจอแมคโครแล้วก็เจอรถไถโอ้โหเจอแบบไซส์ใหญ่กับไซส์มินิเหมือนกันเลยไปต่อเลยไหม ไปลุยต่อกันเลยไปตามหารถกันต่อครับ
Let's go!
ไปแล้วค่ะหน่วยลาดตระเวนของเราไปตามหารถกันแล้วค่ะ อยู่ไหนนะ เจอหรือยัง อุ้ยพี่กวินเจอก่อนแล้วทันทันจะเจอไหมทันทันจะเจอไหม <laughs> ทันก็เจอโอ้พี่กวินเจอรถอะไรครับ รถโม่นะคะไหนดูซิโอ้พี่กวินเจอรถโม่ทันทันเจอรถอะไรครับ รถถังครับโอเคเอาไปรวมไว้ที่เดิมกันเลย ไปแล้ว มาแล้วค่ะหน่วยตามหารถของเรา
Let's go!
โอ้
Come on.
โอ้ เฮ้ย ตุ๊กแกทุกคน เฮ้ย
ตุ๊ก
ตุ๊ แก วิ่งแล้วเฮ้ยไปแล้วครับหน่วยของเราวิ่งหนีตุ๊กแกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยรอแม่ด้วยเฮ้ย พวกเราไปดูกันใกล้ๆไหมว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นไปกล้าไปดูไหม กล้าไปดูนะโอ้โหค่อยๆใจเย็นใจเย็นช้าๆช้าๆอุ้ยทันทันย่องแล้วครับพี่กวินไปแล้วครับพี่กวินนำใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอแม่ด้วยรอแม่ด้วย อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวมันตกใจ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันไหนตุ๊กแกอยู่ไหนตุ๊กแกไหนเฮ้ย
เฮ้ยแม่แกหายไปแล้ว
โอ้จริงด้วยหายไปแล้ว
เฮ้ยแม่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลย
อุ้ย
เลย
จริงด้วยน้องๆ
เฮ้ย
โอ้โห
มีไข่เต็มเลยอะดูดิ
โอ้ยตุ๊กแกมีไข่เต็มเลยอะน้องๆโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ
โอ้
ย้ โอ้ยจริงด้วย
เฮ้ย
มันเฝ้าไข่มันอยู่ถอยมาถอยมาถอยมา อย่าไปรบกวนมันอย่ารบกวนมันทุกคนโอ้ยมันฟักไข่เต็มเลยทุกคน โอ้ยเราต้องปล่อยมันนะให้มันอยู่กับตามธรรมชาติแบบนี้มันกำลังฟักไข่มันทุกคน เราไม่กวนมันไปไปเรากลับเรากลับเรากลับไปไปทุกคนไปไป ไปไปไป โอ้ยทันตุ๊กแกมีไข่เต็มเลยอะเมื่อกี้ทุกคนโอ้ เราต้องไม่รบกวนมันนะไปไปเราเดินไปหาทางอื่นก่อนไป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  ไปทางนู้นนะไปทางนู้นดีกว่าใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
Bling bling.
คนวันนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจตามหารถกันแล้ว โอเคได้รถมาครบแล้วเมื่อกี้ไปเจออะไรนะ
ตุ๊กแกแม่
ตุ๊กแกเหรอ ตุ๊กแกฟักไข่ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนาธานกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย